สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 16 จะมานำเสนอในหัวข้อที่ 3 ประสบการณ์พนักงานและความเป็นอยู่ที่ดีค่ะ สภาพแวดล้อมการทำงาน เครื่องมือดิจิทัล และการบริหาร HR มีผลต่อ EX อย่างไร สภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี จะช่วยลดความเครียดและเพิ่มแรงจูงใจให้กับพนักงาน เครื่องมือดิจิทัลที่มีประสิทธิภาพ จะทำให้งานราบรื่นและสร้างความรู้สึกว่าบริษัททันสมัย การบริหารทรัพยากรมนุษย์ที่โปร่งใสและใส่ใจ จะทำให้พนักงานรู้สึกมีคุณค่า ได้รับการพัฒนาและได้รับการดูแล แนวทางที่ช่วยส่งเสริม Well-being จัดโปรแกรม Mindfulness การดูแลสุขภาพจิต เช่นการฝึกสมาธิ แอปพลิเคชันเสริมสติ เชิญนักจิตวิทยามาให้คำปรึกษา Flexible Hour Remote Work การทำงานแบบยืดหยุ่น พนักงานสามารถเลือกเวลาเริ่ม เลือกงาน และทำงานจากที่ใดก็ได้ Well-being Day วันหยุดพักใจ องค์กรให้วันหยุดเพิ่มเติมนอกเหนือจากวันลาปกติ เพื่อให้พนักงานได้พักจริง ๆ การสร้างวัฒนธรรมแห่งการรับฟัง ผู้นำที่กล้ารับฟังพนักงานและให้feedback อย่างเข้าใจ พนักงานจะกล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้น บริษัทวัดความสำคัญของ EX ได้อย่างไร 1. จากการสำรวจความพึงพอใจและความผูกพัน วัดว่าพนักงานรู้สึกพึงพอใจกับสภาพแวดล้อมการทำงาน เครื่องมือดิจิทัล และการดูแล HR มากน้อยเพียงใด อัตราการลาออกและการรักษาพนักงาน ถ้า EX ดี พนักงานจะอยากอยู่กับองค์กรมากขึ้น Productivity และ Performance ของพนักงาน ดูจากผลงานที่ดี ความร่วมมือในทีม และการใช้เครื่องมือดิจิทัลที่มีประสิทธิภาพ การมีส่วนร่วมของพนักงาน จำนวนความคิดเห็นข้อเสนอแนะที่พนักงานกล้าแสดงออก
บริษัทที่จัดตั้งขึ้นหลายแห่งที่ต่อสู้กับการแข่งขันมุ่งเน้นไปที่การได้มาซึ่งลูกค้าใหม่เพื่อขับเคลื่อนการเติบโต แต่ในความเป็นจริงแล้ว การมุ่งเน้นไปที่ลูกค้าปัจจุบันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพธุรกิจปัจจุบันได้ดีขึ้นและวางรากฐานสำหรับการเติบโตในอนาคต บริษัทให้ความสำคัญกับลูกค้าและประสบการณ์ของพวกเขา พวกเขาทำให้มีความสุขมากขึ้น และเนื่องจากการเดินทางของลูกค้าผ่านไซโลต่างๆ ในองค์กร พนักงานจึงสามารถทำงานร่วมกันได้มากขึ้น และความพึงพอใจของพนักงานจึงเพิ่มขึ้น ความพึงพอใจของลูกค้าและประสิทธิภาพการทำงานของพนักงานที่สูงขึ้น แปลเป็นผลลัพธ์ทางการเงินที่ดีขึ้น และปลดล็อกการเติบโตเพื่อชดเชยการสูญเสียลูกค้าปัจจุบัน และ 80% ของการสร้างมูลค่าที่ประสบความสำเร็จโดยบริษัทที่เติบโตมาจากธุรกิจหลักของพวกเขา เปรียบเทียบหัวข้อ HR ที่เลือกในอดีตเป็นอย่างไร ปัจจุบันในยุคดิจิทัลเป็นอย่างไร วิเคราะห์ภาพรวม อดีต HR กลายเป็น Strategic Partner EX และ Well-being ไม่ถูกให้ความสำคัญ ความสำเร็จของ HR วัดจากความเรียบร้อย ปัจจุบัน HR กลายเป็น Strategic Partner EX กลายเป็นเครื่องมือในการสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจ Well-being กลายเป็นหนึ่งในหัวใจของการรักษาคนเก่ง ใช้เทคโนโลยีเช่น AI Analytics Employee App ช่วยออกแบบประสบการณ์ที่เหมาะกับแต่ละคน การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลกระทบต่อแรงงานกลุ่มใหม่ ด้านความคาดหวัง ผลกระทบต้องการงานที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่เงินเดือน แต่อยากมีส่วนร่วมในสิ่งที่สร้างผลต่อสังคม Work-Life Balance คาดหวังการทำงานที่ยืดหยุ่น เช่น ไฮบริด รีโมท หรือ 4 วันต่อสัปดาห์ ต้องการการดูแลด้านจิตใจ สุขภาพจิตใจกลายเป็นเรื่องที่พูดได้ และคาดหวังว่าองค์กรจะมีเครื่องมือสนับสนุน เช่น โปรแกรม EAP หรือโค้ช มองหาโอกาสเติบโต มองเห็นเส้นทางอาชีพชัดเจนและได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง
ผลกระทบต่อองค์กรหรือบริษัท ด้านการแข่งขันนะคะ องค์กร EX และ Well-being จะดึงดูดและรักษาคนเก่งได้ดีกว่าค่ะ การเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ไปสู่ประสบการณ์ ไม่ใช่แค่พนักงานนะคะที่จะต้องทำงานได้ แต่ต้องรู้สึกดีระหว่างการทำงานด้วยค่ะ การลงทุนด้านเทคโนโลยี HR เช่น Feedback Employee App Wellness และแพลตฟอร์ม การเพิ่มค่าใช้จ่ายระยะสั้นแต่ได้ผลระยะยาว การดูแล Well-being อาจจะต้องใช้ทรัพยากรแต่ลด Turnover Burnout และเพิ่ม Engagement HR ควรรับมืออย่างไร ควรเลือกที่จะใช้เครื่องมือวัดผลและพัฒนา EX ได้จริงค่ะ ออกแบบ Employee อย่างเป็นระบบ เข้าใจเส้นทางและความต้องการของพนักงานในแต่ละกลุ่ม เสริมทักษะใหม่ให้ HR เองค่ะ เช่น Data Analytics Design Thinking Coaching การสร้างวัฒนธรรมที่ใส่ใจสุขภาวะ ไม่ใช่แค่การมอบสิทธิประโยชน์ แต่ต้องปลูกฝังวัฒนธรรมแบบองค์กร Well-being สรุปการเปลี่ยนแปลงบทบาทของ HR นะคะ 1. จากผู้ดูแลไปสู่ผู้นำการเปลี่ยนแปลง จากแค่ดูแลระเบียบและระบบการทำงาน ก็นำไปสู่เป็นผู้ออกแบบกลยุทธ์คน เป็นตัวกลางเชื่อมผู้บริหารและพนักงาน 2. จากระบบปิดไปสู่การสื่อสารแบบระบบเปิด จากการออกแบบนโยบายจากบนลงล่าง เปลี่ยนไปสู่เป็นการรับฟังพนักงานและออกแบบร่วมกัน 3. เปลี่ยนจากการใช้เอกสาร ไปเป็นการใช้เทคโนโลยี HR ต้องเข้าใจระบบดิจิทัล เช่น HRIS Learning Platform Feedback วัดผลจากการทำงานและ EX ด้วย Data Analysis 4. จากการบริหารคนไปสู่การพัฒนาคน HR ต้องช่วยให้พนักงานเนี่ยมีทักษะใหม่และเติบโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ดูแลความเป็นอยู่แบบองค์รวม หรือว่า well-being นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ